อัปเกรด intel Gen 13 แต่จอดับ ใช้บอร์ดรุ่นก่อนทำยังไงดี ไหนบอกว่ารองรับไง แต่ทำไมถึงเปิดไม่ติด คงเป็นคำถามสำหรับใครที่เพิ่งจัด CPU intel Gen 13 มาทว่ายังคงใช้แรม DDR4 กับใช้เมนบอร์ดรุ่นก่อนอย่าง 600 ซีรีส์อาทิ H610 B660 H670 และ Z690 อย่างตัวนี้ หรือไม่ก็บางคนก็เพิ่งซื้อแบบชุดนี้ทั้งเซ็ตแบบสดๆร้อนๆเลย ในตอนที่ Intel เปิดตัว Gen 13 นั้นก็บอกชัดเจนว่าเมนบอร์ดรุ่นก่อนรองรับด้วย และยังรองรับแรม DDR4 ด้วยอีก ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับใครที่เป็นสายประหยัดหรือว่าเน้นคุ้มค่าทว่าหลังประกอบเสร็จแล้วทำไมยังเปิดเครื่องไม่ติดเพราะอะไร คำตอบคือเราอาจยังไม่ได้อัปเดต BIOS เป็นรุ่นล่าสุดนั่นเอง ซึ่งหากใครมี CPU Intel Gen 12 อยู่ก่อนแล้ว ก็สามารถทำการอัปเดตหรือว่า Flash BIOS ผ่านโปรแกรมเหมือนอัปเดต Windows ได้ง่ายๆเลย แต่ไม่การันตีว่าทำได้กับเมนบอร์ดทุกรุ่นนะ พอดีตัว Z690 ของ Gigabyte นี้สามารถทำได้ ส่วนใครที่เพิ่งซื้อ CPU Gen 13 กับเมนบอร์ดรหัส 600 ซีรีส์มาหมาดๆไม่มี CPU Gen 12 จุดนี้อาจต้องพึ่งแฟลชไดรฟ์และคอมสำรองไม่ก็โน้ตบุ๊กอีกตัวแล้ว เอาไว้ทำการแปลงแฟลชไดรฟ์ให้เป็นตัวช่วย flash BIOS เป็นเวอร์ชันล่าสุดแบบไม่มี CPU ก็ได้ โดยสามารถโหลดไฟล์ BIOS จากทางเว็บของแบรนด์เมนบอร์ดนั้นๆได้เลยครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้งาน CPU Intel Gen 13 กับเมนบอร์ดรุ่นก่อนอย่าง 600 ซีรีส์ได้แล้ว ซึ่งบอกตามตรงเลยว่าหากใครจัดสเปคแบบนี้ได้ จะเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆ เนื่องจากเมนบอร์ดของ CPU Gen 13 หรือว่า RAM DDR5 นั้น บอกตามตรงว่าราคาก็ยังถือว่าสูงอยู่นะตอนที่อัดคลิปนี้เลย แต่ถ้าเกิดใครมีงบก็จัดเต็มไปได้เลยครับ